พูดถึงเรื่องของ AI นะคะแทบจะทุกเทปเลยค่ะคุณผู้ชมเรามีการหยิบยกเรื่องของ AI ที่เข้ามามีบทบาทในปัจจุบันเยอะมากหุ่นยนต์ต่างๆก็ต้องบอกว่าเราเห็นกันแบบหลากหลายอาชีพมากๆแล้วหนึ่งในนั้นที่ตอนนี้นะคะเขามีการพูดถึงกันก็คือเรื่องของการให้ AI เข้ามาเป็นนักการเมืองมาปกครองบ้านเมืองกันเลยนะคะซึ่งมีการสำรวจด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยประชาชนโอเคหรือเปล่า เขามีการสำรวจกันนะคะจากกลุ่มตัวอย่าง 2,000 กว่าคน 11 ประเทศทั่วโลกค่ะคุณผู้ชมบอกว่าถ้ามีการลดจำนวนสสหรือว่านักการเมืองในประเทศตัวเองเนี่ยแล้วเอา AI เนี่ยมานั่งทำงานแทน มีคนเห็นด้วยไหมปรากฏว่า 51% ค่ะที่เป็นชาวยุโรปนะคะบอกว่าเห็นด้วยค่ะที่จะให้ AI เข้ามาแทนนักการเมืองแล้วก็บอกว่า นอกเหนือจากอยากจะให้เข้ามาแทนแล้วเนี่ยสิ่งที่เขามีการแสดงความเห็นก็คือเขาบอกว่าเขาเบื่อนักการเมืองแบบเดิมๆเพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยเห็นเป็นรูปแบบเดิมๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเอา AI เข้ามาก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้อันนี้เป็นผลสำรวจนะคะนอกเหนือจากชาวยุโรปมาดูนอกยุโรปกันบ้างไม่ว่าจะเป็นจีนนะคะก็บอกว่าเห็นด้วยถึง 75% ค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทางสหรัฐบอกว่าเห็นด้วยเหมือนกันนะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเขาบอกว่าเรื่องของการที่เอา AI มาทำงานแทนเนี่ยอาจจะส่งผลต่อหนึ่งเลยเรื่องของความแม่นยำ ความแบบโปร่งใสในการทำงานพิมพ์ระบบไปพิมพ์เรื่องข้อกฎหมายไป AI ก็จะป้อนแล้วก็ออกมาเป็นแบบนั้นโดยที่ไม่ได้มีเรื่องของความรู้สึกไม่ได้มีเรื่องของอคติไม่ได้มีเรื่องของทัศนะ ความคิดของตัวเองที่ไม่ได้เหมือนกับคนแน่นอนว่าคนก็จะมีละพวกฉันพวกเธออาจจะมีเรื่องของใต้โต๊ะหรือเปล่าอันนี้สมมตินะคะคุณผู้ชมอาจจะเป็นเรื่องของแบบผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาทำให้การทำงานเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้แต่พอเป็น AI เนี่ยกลายเป็นว่ามีคนเชื่อกันว่าอาจจะดีขึ้นก็ได้นี่ถามน้องออมบ้างถ้าลองจินตนาการว่าบ้านเมืองเรา การประชุมสภาไม่ได้เป็นคนและเป็น AI เข้ามามีส่วนร่วมน้องออมคิดว่ามันจะดีไหม
อืมอย่างแรกเลยนะคะแล้วทีนี้มันก็จะไม่มี quote ในทวิตที่แบบนักการเมืองท่านนี้เซต
นั่งหลับเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็จะไม่มีภาพของการแบบว่า เอ้ยทำไมคนไม่มาประชุมอะไรอย่างนี้
ก็คือนั่งตาตื่นตลอดเวลาเลยนะ
ใช่ค่ะมันก็จะแบบทุกวันก็จะพร้อมคนเช็คชื่อเข้าประชุมสภาครบครบครบหมดเลย
แสดงว่าน้องออมคิดว่าดีกว่าเหรอ
ออมคิดว่ามีสองแง่เลยค่ะพี่หมายก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบข้อดีก็คือแน่นอนว่าเรื่องของการแบบ cheat แบบ cheating ต่างๆอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่าคนแน่นอนเพราะว่าเป็น AI อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็การแบบตัดสินแบบถูกผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความชัดเจนเนาะคือมันจะไม่มีแบบในส่วนของ
อืม
gray area แน่นอนแต่ว่าทีนี้พอมันเป็น
อ่า
AI ปุ๊บอะค่ะ มันก็อย่างที่เราบอกว่าคือนักการเมืองเนี่ยเขาก็ตามหลักการแล้วอะค่ะเขาต้องมาแบบดูแลมาเซิร์ฟแบบประชาชนเนาะซึ่งด้วยความเป็นคนเป็นประชาชนทั่วไปอะค่ะมันจะต้องมีความเป็นแบบ
อืม
emotional
อืมอืม
นักการเมืองก็น่าจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของแบบชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าแบบจิตใจอารมณ์ของประชาชนด้วยซึ่ง
ค่ะ
AI ออ่ะอาจจะยังไม่สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้ก็คือ
อืม
AI เนี่ยมันอาจจะฟันแบบถูกผิดได้ชัดเจนเลยแต่ว่าในส่วนที่มัน เป็นแบบเป็น controversial อย่างเงี้ยค่ะ AI มันก็อาจจะแบบ อาจจะมีปัญหาไหมออมก
อืม็
ยังไม่ทราบเนาะเพราะยังไม่เคยเห็นว่าถ้าใช้จริงๆมันจะเป็นยังไงแต่โดยส่วนตัวออมก็คิดว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีการ
ค่ะ
balance ระหว่างคนที่แบบมีชีวิตจิตใจกับ AI ค่ะ
อืมแสดงว่าถ้าอนาคต
อืม
AI สามารถทำได้ถึงข้อนั้นน้องออมก็ว่าดีเลยถูกไหม
ออมก็ว่าน่าสนใจค่ะ
<laughs> น่าสนใจอาจารย์ล่ะคะมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆจริงๆของธรรมศาสตร์ตอนนี้มีทำอยู่นะครับ เราเอาระเบียบของมหาลัยเนี่ยเข้าไปแล้วก็จะไป train กับตัว Engine ของ AI คราวนี้ภาพมันก็ออกมาเป็นการใช้
อืม
AI เป็นลักษณะของ Copilot เป็นเรื่องของการที่สรุปข้อมูลและแนะนำแต่เรื่องของการตัดสินใจท้ายที่สุดแล้วครับ มันก็อาจจะต้องเป็นคนตัดสินใจอยู่ดี แต่ในอนาคตมันอาจจะมีการแบ่งเป็นเรื่องๆครับ
อืม
เรื่องบางเรื่องถ้าเป็นเรื่องเล็กสรุปข้อมูลมาก็จะสั่งการได้เลยเอาเรื่องอะไรที่มันกระทบกับคนมุมกว้าง ก็อาจจะต้องมานั่งคุยก่อน ประเด็นก็คือ AI มันจะ work ได้ มันต้องใช้ Data ครับ แล้วจาก Data ที่มีเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการที่จะต้อง train ความน่ากลัวของ AI ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ทำระบบมันเอาข้อมูลอะไรเข้าไปใส่ ถ้าข้อมูลมันใส่ไปแล้วข้อมูลมันมี bias ผลของ AI มันก็มี bias เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการในการที่จะต้องพัฒนาและดู AI ก็เป็นตัวหนึ่ง และอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเมื่อข้อมูลหรือบริบทของสังคมมันเปลี่ยนนะครับ AI ก็จะต้องถูก train ใหม่ เกิดการอัดฉีดข้อมูลใหม่เข้าไปเรื่อยๆ ในจังหวะนั้นน่ะมันก็คงหนีไม่พ้นที่มันจะต้องมีคนคอยประกบอยู่ เพราะฉะนั้น AI มันน่าจะกลายเป็นเครื่องมือสนับสนุนอย่างที่น้องออมบอก แล้วก็มีคนที่คอยดูภาพรวมแล้วก็ตัดสินใจ อาจจะไม่ใช่เป็นตัวโชะฟันผิดฟันถูก
อืม
เช่นถ้าเราบอกว่าวันนี้ คนขับรถชนกัน
ค่ะ
แล้วเราก็บอกมีระบบ IoT เนาะ แล้วก็ถามว่าคุณตั้งใจชนฉัน
อืม
บอกผมไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าคุณขับเร็วมากเลย บอกเปล่าผมไม่ได้ขับเร็วผมขับปกติ แต่พอกล้องมาบอกว่าก็นี่ไง พอจังหวะที่ใกล้ชนอ่ะทำไมรถเร่งความเร็วขึ้นมาล่ะอย่างนี้คุณมีความตั้งใจ
อืม
ซึ่งความว่าตั้งใจสมมติเอากรณีเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ตัวระบบก็บอกว่าคุณตั้งใจว่าคุณเร่งความเร็วชนคน
อ่า
อีกอันนึงบอกไม่ได้ตั้งใจตกใจ
อืม
แล้วมันจะยังไงอ่ะมันก็จะต้องมีข้อมูลอย่างอื่นที่เข้ามาแบบช่วยสนับสนุน เพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบอย่างนี้ครับที่มันเป็นเรื่องของตัวพี่น้องออมใช้คำว่า
อืม
gray area ซึ่งพอเวลามันเป็นสภาวะสังคมเนี่ยไอ้ gray area ที่มันเกิดขึ้นมันเยอะมาก ข้อมูลของ AI บางตัวมันอาจจะไม่พอ
อืม
ก็อาจจะเป็นจะต้องมีการเอาเก็บข้อมูลเพิ่ม แล้วก็ต้องเหมือนกับให้มันเรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ ใช้มันก็ดีกว่าไม่ใช้ครับ
อืม
เช่นตอนนี้ แหมจะพูดงบบางกระทรวงก็ตื่นเต้นขึ้นมา <laughs> งบกระทรวงศึกษา
ค่ะ
เอาไปเรื่องเยอะแล้วตกลงเด็กเรียนเป็นยังไงก็เรียนเก่งเก่งทำอะไรได้บ้างเก่งมากเก่งเก่งที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ไหนลองดูซิว่าเก่งเป็นไงเกิดอะไรขึ้นคือถ้าเกิดเอา AI มาใช้ในลักษณะของการที่มาประเมินมาประมวลแล้วก็มาสังเคราะห์และให้คำแนะนำว่าถ้าเด็กไทยจะเก่งขึ้นน่าจะเรียนอะไรดีเรียนแบบไหนดีสมมติเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่นักการเมืองเขาน่าจะเอามาใช้ในอนาคตนะครับ
อืม ก็ถือว่ายังมีช่องว่างอยู่ที่หลายๆ อย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเอา AI มาใช้ แต่อย่างที่อาจารย์ต้นบอกว่าบางเรื่อง AI ก็แม่นยำกว่า ไปใช้ในเรื่องของ detail อย่างเช่นเรื่องของการเก็บข้อมูลหรืออะไรต่างๆ แน่นอนว่า AI มันจำดีกว่าเราอยู่แหละ <laughs> เราแป๊บเดียวเราก็ลืมแล้วอะไรแบบนี้นะคะ
อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ 15 ของเดือนเวลา 1 ทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIA Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย